ในหลวง-พระราชินีเสด็จเยี่ยมสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา วันที่ 15 ธันวาคม 2565 ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาติดตามพระอาการ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เพื่อถวายกำลังใจและเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขณะเสด็จออกจากอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์มาประทับรถยนต์พระที่นั่งเวลา 14:43 นาทีนายจิรวัฒน์เปรมอุดมกิจหนึ่งในประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จกล่าวว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรเห็นประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จทรงพระดำเนินมาหาและมีพระราชปฏิสันถารกับประชาชนตนกราบทูลกับพระองค์ว่าประชาชนมาถวายกำลังใจและทูลเกล้าถวายดอกไม้ที่เตรียมมาจากบ้านพระราชินีทรงรับดอกไม้ที่ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าจะนำไปพระราชทานให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาจากนั้นเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ